สวัสดีครับ วันนี้เรามาแต่งคอนโซลนะครับ อันนี้ผมทำงานมือนะครับ อันนี้ทำเอง อันนี้ลูกค้าจะใส่กระติกนะครับ ตรงนี้ใส่กระติกน้ำใหญ่ ตรงนี้จะเป็นเบาะธรรมดา อันนี้จะลูกค้าจะใส่ power สองตัว แล้วตรงนี้จะเป็นราวไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นอะคริลิกคุณราวไฟ ข้างในก็จะมีไฟ ข้างๆก็จะมีไฟครับ อันนี้เป็นหน้าอะคริลิกเต็มนะครับ ใช้อะคริลิกหกมิลครับ หน้าเต็ม
ไหนพลิกให้เขาดูหน่อย อันนี้กำลังแต่งอยู่ใช่ไหม
กำลังแต่งครับ ลูกค้าเอากระติกมาเองนะครับ นี่กระติกลูกค้า
ไหน
อันนี้กระติกลูกค้าครับ
อ๋อ
วางไว้ตรงกลาง
ไหนลองวางให้
ครับ นู่นไม้
วัดแล้วเหรอ
ไม้วัดเสร็จแล้วครับ
ไหนลองวางใหม่ดิ
รอขึ้น นี่ วางไว้ตรงนี้
แล้วทำที่วางอย่าง
กำลังขึ้นครับนี่ กำลังแต่งให้มันเรียบ แล้วก็พร้อมหุ้มผ้าครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอชมนะคะ